เพื่อปัจจุบันกาล จะผ่านไปอีกแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งของชีวิตโปรดดำรงสติให้มั่นคง ปล่อยวางความสับสนทั้งปวง ปล่อยทั้งรักริษยาหรือชอบชัง หน่วงเอาความเบิกบานแจ่มใสไร้มลทินให้แจ่มชัด ความขุ่นมัวหมองไหม้จางหายไปให้อภัยแก่ทุกสิ่งที่ทำให้ตนขุ่นขัด แผ่ความปรารถนาดีแด่โลกล่าเราควรมีอิสระในการดำเนินชีวิตของวันนี้ที่ตนมีลมหายใจ แจ่มใสอยู่ในปัจจุบันกาลเสมอจิตใจเบิกบานดวงตาสว่างกับทุกๆวันใหม่ที่มาเยือนอดีตที่ตกต่ำหรือรุ่งเรืองปานใดจะต้องถูกสัมผัสด้วยความสงัดสงบแห่งสติปัจจุบัน จิตดวงนั้นจึงเป็นปัจจุบันตลอดไป ชีวิตหนึ่งซึ่งเคยมากด้วยความมุ่งมาด ชินชากับการเอาใจตนเอง ชีวิตนั้นจึงเหงา และว้าเหวอยู่เสมอ และไม่อาจสัมผัสความผ่องใส อันเป็นคุณสมบัติแท้ของใจตน มนุษย์มักจะฉลาดที่จะดับความเหงาด้วยการเสาะเสพความสำราญ เสพการเอาใจ เสพชื่อเสียงเพื่อบำบัดความว้าเหวลึกๆแบบขอไปที แต่แล้วก็กลับอ่อนแอและขาดความสมบูรณ์ในตัวเอง ชอบนำพาชีวิตไปผูกสอยห้อยไว้ในสายตาแห่งการยอมรับของผู้คน ไม่อาจสงบสันโดษได้เมื่อไร้สิ่งเริงใจ หรือการคลุกคลีมาค้ำจุน จนยากที่จะอยู่อย่างเรียบง่ายได้ด้วยปิติสุขล้ำนิสัยแห่งการตามใจตนทำให้ตนลำพอง ง่ายที่จะเหงาเมื่ออยู่ตามลำพัง ง่ายที่จะปรารถนาบางสิ่งบางอย่าง พร้อมที่จะรุ่มร้อนขึ้นมาทำลายความวิเวก เพียงเราได้ระวังใจตนมากขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้น เราก็สามารถที่จะอยู่ชื่นชมโลกอย่างไร้เหงา แม้เราเป็นเพียงคนธรรมดาสามัญ มิใช่อรหันต์ผู้พ้นโลก แต่ประสบการณ์ก็ได้สร้างความมั่นใจที่จะเรียนรู้ และฝึกฝนชนะความไหวหวั่นทั้งปวงเท่าที่สติปัญญาอันมีขีดจำกัดนี้จะเอื้ออำนวย เชื่อว่า ถ้าเราตั้งใจจะเรียนรู้ ภายในจิตใจเรานี้มีบทเรียนแห่งความหวั่นไหว มากมายด้วยความผูกพันรัดร้อย วันหนึ่งเราจะซึ้งว่า หามีอะไรในสากลควรแก่การจริงจังยึดถือไม่ ไร้ความเที่ยง ไม่ควรแก่การปักใจ ค่ำคืนนี้ยังมีดาว แต่นั่นไม่ใช่หลักประกันว่าคืนพรุ่งนี้จะมีอีก หากค่ำคืนนี้ครุ่นคำนึงอยู่แต่กับการเก็งกำไรหรือผลประโยชน์ในวันรุ่ง เราจะซึมซับกับเสรีภาพของแสงดาวในคืนวันพระเช่นนี้ได้อย่างไร แท้จริงแล้ว ทั้งฟากฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล ประมวลเป็นราตรีประดับดาวของคืนนี้ ได้ประทานความสุขสงบล้ำแก่คนสันโดษทั้งโลก หากดวงใจของคนเราไม่ครุ่นอยู่กับจินตนาการของมายาแล้วไซ ใหญ่จะไม่อิ่มเอิบไปกับความเฉิดฉายของดวงดาวหรือความสงบของรัตติกาล หากพลโลกยามปัจจุบันมั่นคงด้วยสมาธิ อดีตและอนาคต แม้อาจเยือนมาก็ไม่สามารถลวงใจความไวที่จะตามใจตนของคนขาดสติ ง่ายที่จะสร้างฝันขึ้นมายังลืมตัวแล้วลืมโลกบริสุทธิ์ที่เป็นจริงโมหะเป็นเกล็ดฝ้าที่บังตาเอาไว้ปกปิดสายตาที่จะสัมผัสความสุขใสของเดือนดาว ต่อหน้าดาวดวงเดียวกัน ใจที่ครุ่นฝันคือความเหงาความอาลัย แต่ใจที่รู้เท่าทันคือความวิเวกแห่งใจ ในดวงใจแห่งปัจจุบันกาลของมนุษย์ มีสมบัติสันติสุขอยู่อย่างล้นฟ้า แต่ถึงกระนั้นก็ตาม คนหมู่มากก็ยังทะเยอทะยานพายถ่อนาวาที่ผุกร่อน ฝ่ามรสุมคลื่นลมไปแสวงหาความสุขบนเกาะร้างเมืองมาร เราคงได้เห็นความสำคัญของดวงใจปัจจุบันในชีวิตเราเอง และเราก็คงเข้มแข็งขึ้นกับการเผชิญความเป็นไปของโลก ไม่มีอะไร ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดไป เราไม่มีสิทธิ์ไปจัดแจงความรู้สึกของใครที่มีต่อเราให้เหมือนใจเราคิด เราไม่มีอำนาจใดไปยึดครองชื่อเสียง ทรัพย์สินคำชม สิ่งเหล่านี้ใครๆก็คงคิดได้ แต่การคิดได้มันง่าย การทำใจได้มันยาก หากไร้การฝึกฝนจนไวจนเฉียบจนทัน ต่อทุกๆครั้งที่กระเพื่อมไหว ยามอะไรมายั่วยวน พึงระลึกเสมอว่า เราจะอยู่ได้ด้วยแรงเอาใจจากใครหรือ จากชนอันเป็นที่รัก จากฝูงคนเคยยกย่อง จากประชาที่ทำให้เรารู้สึกตนเป็นหนึ่งนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่สร้างไว้เป็นอนุสรณ์แห่งความอาลัยลึกขึ้นในชีวิตดอกหรือ ไม่ได้เป็นการทุ่มเทเพื่อสร้างทางเหงาให้ตนดอกหรือ ไม่ใช่การเสพสำราญจากการปั้นน้ำเป็นตัวหลอกตนดอกหรือ เราจะแสวงหาความสุขจากที่ไหนจากใคร ในเมื่อแสงดาวให้เรามากล้ำแล้ว ดังนั้น จงใช้ความรู้สึกโดยไม่ต้องใช้ความคิด ความเหงาอะไรคือความอ่อนแอของคนทุกวัย ยิ่งเป็นผู้ใหญ่ยิ่งเหงาลึก ยิ่งผูกพันแน่นหนา เพราะตลอดเวลาอันยาวนานไม่ค่อยได้ฝึกฝนจนชนะใจตน ซ้ำชอบตามใจเสียจนชิน ต่างกันที่ผู้ใหญ่เก่งกว่าฉลาดกว่าในการเก็บซ่อนความว้าเหว ความอาลัยล้ำต่อชีวิตรุ่งโรจน์ ชีวิตดาษดื่นไปด้วยสิ่งบำบัดความเหงาความเซ็ง แต่ที่สุด แห่งห้วงมโนสำนึกช่างหวาดหวิวต่อการอำลาชีวิตด้วยความรู้สึกเหน็บหนาวอย่างจับจิตจับใจ การที่คนเราพัดพาชีวิตผ่านโลกแล้วลับเลยไปโดยไม่สะดุด ดังสายลมพัดผ่านผิวน้ำนั่นไม่ใช่ของง่ายเลยสำหรับผู้ที่สำคัญตนตลอดมา และการที่คนเราจะเฝ้าฝึกฝนหรือสอนใจตนให้เกิดทักษะในการเผชิญชีวิตด้วยจิตผ่องใส ไม่ใช่ง่ายเลย ผมเคยสอนหลักธรรมหลักฝึกใจให้แก่เพื่อนมนุษย์มามากต่อมาก แต่สิ่งที่ยากเย็นยิ่งกว่านั้นคือการสอนอบรมใจตนเอง แต่ผมศรัทธาต่อสติปัญญาของมนุษย์ ขอเพียงแต่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในใจตน เมื่อได้เดิมพันชีวิตต่อสู้ให้เกิดทักษะต่อการกระทบของอารมณ์นานาชนิด ทุกคนจะมั่นใจในสันติสุขของชีวิตอิสรภาพ หากว่าเขาได้มีประสบการณ์บ้างของการจับจิตตนทันด้วยสติและปล่อยวางไปได้ด้วยความเบิกบาน ในบางครั้งของผัสสะต่อสิ่งยั่วยุ มันง่ายดายมากที่คนเราจะปล่อยชีวิตไปตามกระแสความนิยม และไม่นานนัก เราก็จะหมดความสามารถในการคงความปกติความเบิกบานแห่งใจ เมื่อสิ่งรบเร้าเข้ามายุแย่ สิ่งรบเร้าถูกหมายเป็นความตื่นตาตื่นใจหรือรังเกียจชิงชัง เราผูกพันมันไว้ในรูปแบบของความพอใจและความไม่พอใจ มันกลายเป็นสื่อสะพานแห่งความเจ็บปวด การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษย์คือการสูญเสียสันติสุขสงบของเขาไป เมื่อครั้งที่ต้องตกเป็นทาสของผัสสะอย่างไม่อาจรู้เท่าทันใจตน เมื่อกระทบผัสสะต่อรูปรสเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญต่อเรื่องสติปัญญา ย่อมอย่างยิ้มแย้ม ไม่สะเทือนด้วยการได้การเสีย ด้วยความพลัดพรากด้วยความแก่เจ็บตาย แต่ผู้ไม่เคยใส่ใจต่อสติ ก็จะเปิดโอกาสให้อารมณ์ทั้งหลายพลุ่งพล่านออกมา และเป็นบ่อเกิดแห่งความเลวทั้งหลายของโลก การเรียนรู้ปรากฏการณ์แห่งความไหวหวั่นในยามกระทบนี้เอง เป็นการเรียนรู้ชีวิต อันเป็นที่สุดแห่งการเรียนรู้ เป็นสติปัฏฐานที่แท้ สุดท้ายนี้ก็ดึกมากแล้ว สมควรที่จะยุติบทความ พักผ่อนไปกับดวงดาวของคืนวันนี้ และของทุกๆวัน จะผ่านไปอีกแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งของชีวิต โปรดดำรงสติให้มั่นคง ปล่อยวางความสับสนทั้งปวง ปล่อยทั้งรักริษยาหรือชอบชัง หน่วงเอาความเบิกบานแจ่มใสไร้มลทินให้แจ่มชัด ความขุ่นมัวหมองไหม้จางหายไป ให้อภัยแก่ทุกสิ่งที่ทำให้ตนขุ่นขัด แผ่ความปรารถนาดีแด่โลกล่ากำหนดนิ่มนวลไปที่ลมหายใจเข้าออก ประคองความตั้งมั่น สงบ กำหนดรู้และปล่อยวางอย่างสันติ เสมือนหนึ่งว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของชีวิต จนหลับไปด้วยใจผ่องแผ้ว